พวกครับ แม่พวก ไม่อยู่ในลิสต์แล้วนะครับกลายเป็นสถานีร้างไปแล้วแต่ว่ารถก็จอดอยู่นะฮะ เดิมคงมีเจ้าหน้าที่ประจำแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว สถานีร้างเลยครับสถานีแม่พวกเป็นที่หยุดรถแม่พวกแทนถูกลดระดับลงไปครับ แม่พวก จากสถานีใหญ่กลายเป็น ที่หยุดรถนะครับก็สะท้อนความเปลี่ยนแปลง ของการเดินทางด้วยรถไฟนะครับเมื่อก่อนที่นี่เคยมีแต่รถไฟที่เข้ามาถึง ไม่งั้นต้องล่องแม่น้ำนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย จากสถานีใหญ่กลายถูกลดฐานะกลายเป็นที่หยุดรถไฟไปครับ ก็เป็นไปได้หลายอย่างการคมนาคมเปลี่ยนแปลงแล้วก็โครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลง นะฮะ คือคนน้อยลงหรืออะไรเงี้ยครับ นี่ครับ แม่พวก ยังมีลักษณะชุมชนอยู่นะครับแต่ว่ากลายเป็นแค่ที่หยุดรถไฟแล้ว เมื่อกี้มีรู้สึกหลวงพ่อจะลงแล้วครับ